การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเสียดายคุณไปตลอดทั้งชีวิต คุณต้องทำให้สมองของเขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามครับนะที่เขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกัน เขาจะยังคงพูดคำหวานและการกระทำที่ดี แต่หากสมองของเขารู้สึกว่า เราเป็นพิษเป็นภัยต่อเขา เขาจะเริ่มใช้คำพูดลบๆกับเรา มันจะมี3วิธีครับทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน3อย่างครับ มีอะไรบ้างครับ1ครับเลียนแบบท่าทางนะครับ คือเวลาที่เราเลียนแบบท่าทางของอีกฝ่าย เทคนิคนี้เราเรียกว่า mirroring effect นะครับ คือเวลาที่ใครก็ตามแต่เห็นว่าเราเนี่ยเลียนแบบท่าทางโดยที่เขาไม่รู้นะ สมองจะมีการ ตีความไปว่านี่คือพวกเดียวกัน2ครับ คือการเรียกชื่อของเขา คือเหมือนกับว่าบทสนทนาเนี่ยพยายามแอดชื่อของเขาลงไปนะครับ คุณว่าดีไหมคุณ A เนี่ยคุณ A คุณมองว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณ A มองว่าไงนะครับ ตรงนี้ในอนาคตเนี่ยคุณ A คิดว่ายังไงต่างๆพวกนี้พยายาม แอดชื่อของเขาลงไปในบทสนทนาให้ได้มากที่สุด เสียงที่เพราะที่สุดในโลกใบนี้สำหรับมนุษย์ คือเสียงคนที่เรียกชื่อของเขาเอง3ครับ คือการแสดงอาการหรือพฤติกรรมหยุดพูด ในจังหวะที่สนใจ เช่นเวลาคุยกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยวันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย แล้วแสดงอาการหยุดพูดฮะ ยังไม่ได้ทานข้าว คุณรู้ไหมครับ เวลาคุณทำแบบนี้มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเลยครับว่าเราคือพวกเดียวกัน เขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขา เขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บแค้นแทนเขาเวลาที่เขาเจอปัญหาในชีวิตหลายๆอย่าง แต่วันนี้ดูเหมือนกับว่าไอ้3อย่างเนี้ย คุณแทบที่จะไม่เคยแอด เทคนิคเหล่านี้ลงไป ในความสัมพันธ์เลย รวมถึงจากการศึกษาครูคมพบว่า คู่รัก ในปัจจุบันนี้มักจะเปลี่ยนแปลงชื่อของคู่รักกันเอง บีหมี คือเรามักที่จะเปลี่ยนสรรพนามของชื่อแฟน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการ ทำให้แฟนหรือการเทรนสมองแฟนให้มองว่าเราเป็นพวกเดียวกันเนี่ย ครูคมมี 29 จิตวิทยาครับ มีใครต้องการเอาไปใช้ไหม เนื้อหาเรื่องนี้มันมาจากเว็บไซต์ myjournal.com มันเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมจิตวิทยาของโลกใบนี้ ใครต้องการ 29 จิตวิทยาเนี้ย ให้พิมพ์คำว่าครูคมคู่ใจครับ คุณจะได้ 29 จิตวิทยาในการทำให้แฟนเป็นพวกเดียวกันกับคุณ เนื้อหาเนี้ย ในคลาสบางคลาสที่เขาสอนกันเขายังสอนไม่ถึงเลย แต่วันนี้ครูคมให้คุณฟรี สำคัญอยู่ที่คุณเร็วขนาดไหนครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้งหมดให้กับคุณ รับรองครับว่าเขาจะต้อง เชื่องเหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ